สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับรายการสาลิการิมรั้ววันนี้ก็อยู่กับผมฮะเช่นเคยในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคมกันแล้วนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันมา สี่ห้า วันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าช่วงนี้นะ Newcastle ของเราก็มันก็ไม่มีคิวลงเล่นอะไรก็เป็นลงเล่นประมาณหนึ่งนัดต่อเจ็ด เจ็ดวันน่ะลงเล่นหนึ่งนัดนะครับผมมันก็เลยแบบว่า มีช่วงแกปกลางสัปดาห์ให้แบบว่าทีมเราไปโฟกัสอยู่ที่การฝึกซ้อมแล้วก็อะไรพวกนี้ข่าวต่างๆที่ทีมมีก็เลยจะอาจจะน้อยลงไปหน่อย ส่วนใหญ่ที่ทีมมีข่าวกันนะฮะเพื่อนๆก็คงได้ฟังกันแล้วแหละก็คงเป็นข่าวเกี่ยวกับพวกเรื่องของตลาดนักเตะว่าเออ Newcastle เราสนคนนี้คนนี้ นักเตะคนนี้กันบ้างนะครับผมแต่อย่างที่สรุปกันมาก่อนหน้านี้เลยก็คือไอ้ตลาดนักเตะของ Newcastle ของเราอ่ะมันยังไม่เริ่มหรอกมันยังไม่มีการวางแผนหรอกเพราะว่า มันต้องดูว่าจบฤดูกาลเนี้ย สโมสร Newcastle เราเนี่ยมันจะได้ไปเล่นที่บอลแชมเปี้ยนลีกหรือจะเล่นไปที่ บอลยูโรป้าครับที่ผมคุยกันมาตลอดนะว่าแบบ ไอ้แผนการตลาดนักเตะเวลาเราได้ไปแชมเปี้ยนลีกกับได้ไปยูโรป้าเนี่ยมันจะเป็นคนละแผนการกันเพราะว่ามันจะมีพวก range ของความสามารถนักเตะ คุณภาพชื่อชั้นอะไรพวกนี้ที่เราทีมมันต้องการเนี่ยมันจะแบบว่าเป็นคนละแบบนะฉะนั้นเดี๋ยว รอรอกันอีกสักพักนึงเดี๋ยวบอลให้จบฤดูกาลก่อนว่า สรุป Newcastle ของเราได้ไปถ้วยไหนเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเต็มๆทีเนี้ยไอ้คลิปนั้นอ่ะที่คุยกันเรื่องของหลังแบบว่า ตลาดนักเตะเลยว่าไอ้ พวกผู้เล่นคนไหนที่ Newcastle เราควรดึงมาไม่ควรดึงมาอะไรพวกนี้นะแต่ตอนนั้นเราจะมาเจาะลึกกันทีละคนทีละอะไรพวกนี้เลยมันจะมีคุยให้เรื่องคุยกันเยอะครับแต่ว่าตอนเนี้ย เราไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องอะไรเยอะโฟกัสกันแค่เกมสองเกมที่เหลือกับทางอาร์เซนอลแล้วก็กับทางเอเวอร์ตันให้ได้ก็พอแล้ว ซึ่งผมต้องบอกว่าฤดูกาลนี้นะเป็นฤดูกาลที่แม่งแบบรู้สึกว่ามันยาวนานมากเลยนะบอกว่า ปกติถ้าเป็นทีมอื่นๆเนี่ยแบบต้องเป็นมันก็เป็นเรื่องที่น่า ยินดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่าแบบมันมีหลายๆทีมที่แบบว่าเอ้ย เหลืออีกสักสิบเกม ห้าหกเกมอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าเหมือนกับฤดูกาลมันจบแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไปวางแผนทำอย่างอื่นนั่นแหละส่วน Newcastle ของเราแล้วก็มีพวกทีมที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยคือแบบว่าต้องลุ้นกันจนแบบนัดสุดท้ายแล้วเล่นแบบใช้โควต้า โควต้าเกมการเล่นในพรีเมียร์ลีกได้คุ้มค่าจริงๆก็คือแบบว่า สำคัญยันเกมสุดท้ายจริงๆนะฮะตอนนี้นี่คืออีกสองเกมเนี่ยบางคนแม่งทิ้งไปแล้วแต่ Newcastle ของเรานะโอ้โหแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ Newcastle เราทีมเดียวหรอกต้องว่าจะเป็นอาร์เซนอล Newcastle แมนซิตี้เชลซี วิลล่าฟอเรสต์โหแบบว่าใช้โควต้าคุ้มมากเล่นกันจนนัดสุดท้ายสำคัญสุดๆไปเลยนะฮะเดี๋ยวก็นั่นแหละ ผมถึงแบบว่าไม่อยากจะไปแบบไปโฟกัสกับเรื่องของตลาดนักเตะมากเท่าไหร่กันในตอนนี้นะโดยโฟกัสกับเรื่องของเกมแล้วก็ มาลุ้นกันจนนัดสุดท้ายกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เราก็จะมาคุยกันนะถึงเรื่อง ของเกมกับอาร์เซนอลที่จะลงเล่นในคืนนี้นะครับลงเล่นประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะว่ามันมีความสำคัญยังไงแล้วก็รูปเกมมันน่าจะทรงออกมาประมาณไหนอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของตลาดไว้เรื่องของวงการฟุตบอลอะไรทั่วๆไปแล้วกันใน อาทิตย์นี้แล้วกัน ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีให้กับแฟนๆคริสตัลพาเลซด้วยแล้วกันนะ เมื่อคืนนี้ก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเป็นครั้งแรกของสโมสรได้สำเร็จด้วยการเข้าไปชิงแล้วก็ชนะแมนซิตี้มาได้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าพาเลซนี่นะก็แบบ ยังไงอ่ะก็จะว่าสมควรได้เป็นแชมป์ก็สมควรนะครับ เพราะว่าเขาก็ชนะเอาเอาเข้ามาทั้งแอสตันวิลล่าแล้วก็ชนะทางแมนซิตี้นะเพื่อที่จะขึ้นมาเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพนะผมจะบอกว่าเมื่อวานนี้นะถ้าเพื่อนๆได้ดูเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพนะต้องบอกว่า พาเลซมันก็แบบเล่นดีนะ แต่ก็ไม่ได้เล่นดีกว่าแมนซิตี้อะไรขนาดนั้นนะก็คือแมนซิตี้ก็เป็นฝ่ายครองเกมบุกใส่แต่ยิงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นรับแบบเกมรับแบบมีวินัยแล้วก็สวนกลับคมๆครั้งเดียวก็เป็นหนึ่งประตูหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เป็นประตูเลย ผมก็ดูอยู่แล้วแหละบอกแล้วว่า พาเลซอ่ะไอ้พวกนัดชิง ชนะเลิศฟุตบอลพวกเนี้ย คือมันไม่ใช่ว่าแค่คุณเล่นคุณต้อง เล่นดีมากๆชนะฝ่ายตรงข้ามให้ได้อะไรเงี้ยคือเล่นดีระดับหนึ่งที่พอสูสีกับฝ่ายตรงข้ามได้และที่เหลือเนี่ย ดวง <laughs> สิ่งสำคัญมากในการที่แบบว่าคนคนมันจะเป็นเขาเขามือที่คำพูดไงคนมันจะเป็นแชมป์อ่ะยังไงมันก็เป็นแชมป์คือเมื่อวานนี้พาเลซเนี่ยเสียทั้งจุดโทษก็เซฟได้เสียแบบว่าโกแม่งออกไปปัด นอกเขตโทษลูกนั้นนะต้องอย่างน้อยๆต้องมีฟรีคิกกับใบเหลืองอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ไม่ได้แบบว่าโกก็แบบกรรมการบางทีถึงใบแดงได้เลยนะ แต่ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือจังหวะแล้วจังหวะยิงออกสวนกลับขึ้นมาตุ้มเดียวได้ประตูเลยอะไรเงี้ยมันก็แบบ เป็นอะไรที่แบบว่าเออคนเออคนมันจะเป็นแชมป์นะมันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ก็ต้องยอมรับว่าทางแมนซิตี้อ่ะ มันไม่เหมือนกับแมนซิตี้ในช่วงอ่าหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาที่แบบว่าแทบจะไร้เทียมทานแล้ว คือแมนซิตี้ชุดนี้คือเป็นชุดที่แบบว่าถ้าโดนแบบ มันเล่นจังหวะเยอะเกินไปอ่ะถ้าโดนแบบว่ายิงประตูฝ่ายตรงข้ามยิงขึ้นนำก่อนเนี่ยมักจะแบบเป๋ๆแต่ถ้าสมมติแมนซิตี้ขึ้นนำก่อนเนี่ยเขาจะแบบว่าครองเกมได้ดีแล้วทำให้แบบฝ่ายตรงข้ามมันน่าหงุดหงิดอ่ะมันจะครองเกมได้เยอะ แต่เวลาทีมแบบโดนขึ้นนำก่อนอะไรเงี้ยแมนซิตี้มันจะเป็นทีมที่แบบ รักษาโฟกัสมันขาดตอนนี้แมนซิตี้ทีมมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่ามันขาดความพิเศษของนักเตะไปที่เมื่อก่อนเนี่ยที่แมนซิตี้ถึงแบบว่าได้แชมป์บ่อยๆคือเกมมันก็แบบนี้แหละทรงแบบนี้แหละไม่ได้ต่างกันแต่ปัญหาคือเมื่อก่อนมันจะมีพวกจูเลียนอันวาเลสมีอะไรพวกนี้ที่แบบว่าตัวพิเศษอะ ตัวเอสเอสที่แบบโผล่มาเลยว่าเดอะบอยที่แบบว่าช่วงยัง peak ๆกว่านี้มีโรดี้อะไรที่แบบโผล่มาแบบมีประตูไกลเข้าไปเลยก็ ทำให้เกมมันพลิกอะ แต่แมนซิตี้ในชุดปัจจุบันนี้มันคือมันขาดตัวพลิกเกมถ้าเพื่อนๆดูเมื่อวานนี้ก็จะรู้ว่าแบบไอ้แมนซิตี้มันขึงเกมอยู่หน้าเขตโทษแบบขึงเลยนะ รับอยู่เนี่ยมันก็เจาะเข้าไปได้นะแต่เจาะไม่ได้มันไม่ยอมยิงอ่ะมีจังหวะปุ๊บมันไม่ยิงมันจะแบบว่าเหมือนแมนตั้งแต่แมนซิตี้แต่ละคนอ่ะมันกลัวที่จะยิงประตู กลัวกลัวที่กูยิงประตูไปอ่ะแล้วทำให้จังหวะของทีมมันมันพลาดอกมันเสียจังหวะนั้นคือแบบไม่มีคนแบบ ขึ้นมาพอที่จะพร้อมเสี่ยงกับการยิงประตูแบบว่าให้มันแบบเกิดเข้าประตูมันแต่คนกูจะจ่ายเนี่ยพอได้บอลสบอลสุดท้ายปุ๊บแม่งเหมือนกับ mindset มันเซตมากูจะจ่าย จ่ายให้เพื่อนไปยิงประตูแทนอะไรเงี้ยแบบว่าโยนปัดความรับผิดชอบไปให้เพื่อนอ่ะมันเลยแบบว่า เออ สถานการณ์แบบนี้แล้วกันเป็นปัญหาของเรื่องสภาพจิตใจแล้วก็เป็นแบบ mindset ของนักเตะแมนซิตี้แล้วกัน ที่แบบผมว่ามันไม่ได้โตเท่าไม่ได้แบบว่า มันมีความเป็นผู้ชนะหรือความเป็นแชมเปี้ยนอะเท่ากับที่ชุดๆที่ผ่านมาแล้วกันแต่ก็นั่นแหละครับก็แสดงความยินดีกับทางพาเลซด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเหตุผลไหนเขาเขาก็สมควรที่จะขึ้นไปเป็น แชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับผม แต่ก็แบบมันให้ความรู้สึกคล้ายๆกับตอน Newcastle ของเราเหมือนกันนะที่แบบว่าเอ้ยชนะเราก็ชนะลิเวอร์พูลใช่ไหมไอ้พาเลซแม่งก็ชนะแบบว่าแมนซิตี้เงี้ยมันก็ทำให้แบบว่าน่าจะถึงกับว่า หมดยุคแล้วอ่ะที่จะเป็นแบบว่ามีแต่ทีมใหญ่ๆอ่ะที่ขึ้นมาแบบว่าเอ้ยเถลิงบัลลังก์คว้าแชมป์ทุนแชมป์นี้อย่างเดียวอ่ะมันจะมี ตอนนี้ก็มีแบบว่าทีมระดับกลางๆเนี่ยขึ้นมาเป็นแบบว่าคู่แข่งแล้วก็แบบว่าอะไรเงี้ยชนะต่อไปเนี่ยไอ การแข่งขันที่จะลุ้นแชมป์ขึ้นมาสักรายการเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ายากขึ้นเป็นทวีคูณเลยเพราะว่าทีมที่แบบไล่ๆขึ้นมาพวกฟูลแลมพวกบอร์นมัธพวกไบรตันอะไรพวกนี้มันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆไง ถึงภาพไหมพาเลสพวกเบรนท์ฟอร์ดมันก็จะพัฒนาทีมมาเรื่อยๆว่าจะแบบต่อไปอ่ะพรีเมียร์ลีกยิ่งโหดขึ้นกว่านี้เนี่ย มันก็จะยิ่งเว้นระยะห่างจากทีมที่แบบ เพิ่งขึ้นชั้นขึ้นมาเนี่ยให้มันยากกว่าเดิมด้วย ก็นั่นแหละครับเมื่อวานก็เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเกมหนึ่งแล้วกันเราผมก็ว่าเป็นเกมฟุตบอลที่แบบว่าเห็นตอนจบเกมเห็นแบบ พวกนักเตะพาเลซหรือว่าแฟนๆนะร้องไห้อะไรเงี้ยมันก็พาให้นึกถึงตอน Newcastle ของเราเหมือนกันแหละ แต่ที่มันจะกระทบกับไอในพรีเมียร์ลีกก็คือมันจะกระทบกับเรื่องของตาราง อันดับที่ได้ไปยูโรป้าเพราะว่าพาเลซตอนนี้มันอยู่รู้สึกมันอยู่อันดับสิบเอ็ดของตารางหรือเปล่านะ แกคว้าแชมป์เอฟเอคัพใช่ไหมก็จะคว้าโควต้าบอลยูโรป้าไป ไปเตะบอล ในฤดูฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าก็ถ้าถ้าเกมนี้เป็นแมนซิตี้ชนะเนี่ยแมนซิตี้เขาก็จะทิ้งบอลยูโรป้ามาให้อันดับเจ็ดได้ไปยูโรป้าแทนพอมาเป็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บอันดับเจ็ดเนี่ย ไม่ได้ไปยูโรป้าแล้ว แต่จะได้อาจจะได้ไปฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ ที่เป็นโควต้าของ Newcastle ของเราถ้า Newcastle เราจบในหกอันดับแรกนะอันดับเจ็ดก็จะได้ไปคอนเฟอเรนซ์แทน หรือว่าถ้า Newcastle เราจบอันดับเจ็ดก็จะได้ไปคอนเฟอเรนซ์ก็ตามโควต้าของเราเหมือนเดิม นั่นแหละทำให้เดี๋ยวว่าตอนเนี้ยที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ยคืออันดับแปด ที่รอลุ้นคอนเฟอเรนซ์อ่ะลุ้นมาจากอันหล่นมาจากอันดับบนอยู่เนี่ยคือมันจะอดอันดับแปดมันจะอดไปแล้วพวกบอร์นมัธพวกเบรนท์ฟอร์ดพวกฟูลแลมไบรตันพวกนี้มันคือจะอดไปหมดมันจะปิ๋วหมดเลยมาอดไปแบบว่าคอนเฟอเรนซ์หมดเลยยกเว้นว่าจะมี เคสเดียวก็คือทางรู้สึกว่าจะเป็นต้องทางเชลซีมั้ง ถ้าเชลซีจบมาอันดับเจ็ด แล้วเขาได้แชมป์ ก็คืออันดับเจ็ดเนี่ยมันคืออาจจะได้เป็นโควต้าคอนเฟอเรนซ์ที่ของพรีเมียร์ลีกที่หล่นลงมาของเราใช่ไหมแต่ถ้าเขาได้แชมป์ไอ้คอนเฟอเรนซ์เนี่ยมันคือเขาจะได้ไปยูโรป้าก็คือ เขาอาจจะไปเอาคอนเฟอเรนซ์เขาจะไปยูโรป้าแทนเพื่อเอาจากโควต้าตรงนั้นแล้วก็ทิ้งอันดับเจ็ดในลีกอ่ะลงมาเป็นอันดับแปดแทนซึ่งแต่ว่า condition เนี้ยผมว่า เชลซีมันไม่น่าจบอันดับเจ็ดไง เชลซีมันน่าจบอันดับหกขึ้นไปหรือไม่อันดับ top five มากกว่า ก็ต้องมาดูกันไปจนถึงนัดสุดท้ายนะว่าเป็นยังไงนะ นะเชลซีจบอันดับหกอันนี้ผมผมยังงงๆอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเชลซีมันจบอันดับหกเนี่ย อันดับหกมันจะได้ไปยูโรป้าอยู่แล้ว แล้วก็ทาง แชมป์คอนเฟอเรนซ์เนี่ยก็ได้ไปยูโรป้าเหมือนกัน ซึ่งผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันจะแบบว่าดึงโควต้า ให้เขาไปโควต้าของยุโรปแล้วว่าดึงโควต้าของพรีเมียร์ลงมาได้ด้วยหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวรอสรุปอีกทีแล้วกัน แต่ว่าการที่แบบว่าพาเลซได้แชมป์เนี่ยมันทำให้แบบว่า มันค่อนข้าง ละเอียดหน่อยแล้วกัน มันค่อนข้างมีการแบบการโกลาหลนิดนึงอ่ะในการแย่งอันดับไปตัวยุโรปฤดูกาลหน้านะ ก็นั่นแหละครับ ก็วันนี้แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันไปแล้วกัน แล้วก็มาวันนี้มาคุยกันถึงเรื่องไอ้เกม Newcastle ของเราที่จะเจอกับทางอาร์เซนอลคืนนี้กันดีกว่า ก็ไอความพร้อมก่อนเกมฮะไอทางเอ็ดดี้ฮาวก็ออกมาพูดแต่เมื่อวานวันศุกร์แล้วล่ะว่าแบบ เอ้ยก็ที่คนที่บาดเจ็บก็จะมีแบบพวกสเวนบอตแมนอะไรเงี้ยที่อาจมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็พวกทิปเปียที่อาจจะลงสนามไม่ได้นะ ทำให้เกมคืนนี้ก็ต้องมานั่งคิดอีกแล้วว่า Newcastle เราจะเล่นแผนไหนวะ จะมาเล่น สี่ สาม สาม ได้ไหมเพราะว่ามีวิลล็อกเกมนี้แล้วก็น่าจะกลับมาแล้วมี สี่ สาม สาม ไหมหรือว่าจะกลับมาเล่นแบบว่าหลัง สาม ห้า ห้า สาม สอง ห้า สาม หนึ่ง ห้า สอง สาม อะไรอย่างงี้เหมือนเดิมที่เราเคยเล่นกับไอ้เกมล่าสุดกับทางเชลซีนะผมบอกว่ามันก็เป็นเกมสำคัญอีกแล้วคือจริงๆก็อยากพูดอย่างนี้นะแต่ผมว่ามันบอกว่าใช้การเป็นแบบเกมนัดชิงชนะเลิศที่เปลืองมากเลยในฤดูกาลนี้ก็คือแบบว่าทุกเกมในฤดูกาลนี้ตอน สามสี่ เกมหลังนี้แม่งคือแบบว่าเหมือนเกมนัดชิงชนะเลิศลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกทุกนัดเลยแต่นี้ก็เหมือนกันครับผมก็อาจจะถ้า Newcastle ของเราแบบว่าผมไม่รู้สเวนบอตแมนจะหายเจ็บทันหรือเปล่านะหรือว่ารัสเซลเนี่ย ที่กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วเนี่ยจะฟิตพอที่จะแบบลงมาเป็นตัวจริงได้หรือเปล่าเพราะว่า เกมแบบนี้มันต้องการมาตรฐานการเล่นค่อนข้างสูงเนี่ย ถ้าไม่ได้จริงๆนะถ้าเรา Newcastle เราจะเล่น สี่ สอง ถ้า Newcastle เราจะเล่น สี่ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะอ่าตอนนี้ทิปเปียพอทิปเปียลงไม่ได้เนี่ยมันทำให้เกิดช่องว่างทาง ฝั่งขวา นึกภาพไหมแบ็คขวามันไม่มีแบ็คขวามันต้องเป็นเอมิลคาฟลงถ้าเป็นถ้าจะเล่นหลังสี่นะเอมิลคาฟเบิร์นแชร์สตีโน่ตรงกลางสามคนก็อาจจะเป็นแบบเนี่ยวิลล็อก อ่าบูโน่ โตนาลี่แล้วก็หน้าเป้าก็เป็นอีซักขนาบข้างด้วยกอร์ดอนหรือไม่ก็ฮาวิบาน และเมอร์ฟี่ ซึ่งถ้าเป็นแผนเนี้ยโกนิโป๊ไปนะถ้าแผนเนี้ยผมว่ามันแบบมันเหมือนกับไม่ค่อยลงตัวหรือว่าที่เราจะเปลี่ยนแผนเหมือนเดิมไปเล่นกับเชลซีวางแท็กติกเยอะหน่อยแต่ใช้ผู้เล่นให้คุ้มค่าถ้ามุดเป็นหลังสามคนเงี้ย เราอาจจะเป็นตรงกลางใช้เป็นแชร์ ซ้าย เบิร์น ขวาเป็นไอ้ทาง เอมิลคาฟหรือไม่ก็รัสเซลลงมา หรือว่าก็จะอาจจะเป็นบอตแมนถ้าหายเจ็บทัน อะไรเงี้ยก็สับเล่นสามสามคน แล้วก็วิงแบ็กสองข้างเป็นตีโน่กับทางเบอร์ฟี่เหมือนเดิม ส่วนมิดฟิลด์สองคนก็เป็นบรูโน่โตนาลี่หน้าเป้าก็เป็นสามหน้าสามคนก็เป็นทางกอร์ดอน อาวิบาน แล้วก็ทางอีซักก็จะคล้ายๆกับเกมที่เราเจอกับทางเชลซี ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าแผนถ้าเป็นแผนแบบหลังเนี่ยมันเราจะใช้ ความสามารถที่นักเตะเขาเรียกว่าอะไรนะคุณภาพนักเตะที่เราลงสนามได้ มันจะ ดูสูงกว่า ชุด สี่ สาม สาม ที่เรามีอยู่ที่ขาดโจลิงตันขาด ทิปเปียขาดอะไรพวกนี้ไปเนี่ย ก็บอกไม่ได้ครับ แต่ว่าคืนนี้ก็จะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่เจออาร์เซนอล ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ที่เราเจอกับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะ ในสามเกมที่ผ่านมาก็เป็นฝ่าย Newcastle ของเราที่เอาชนะทางอาร์เซนอลไปได้ แต่ก็นั่นแหละมันก็เป็นแบบแต่ละเกมมันก็ไม่เหมือนกันหรอก มันก็เหมือนก็ต้อง reset ใหม่เจอกันอีกทีอะถามว่าอาร์เซนอลน่ากลัวไหมมาตรฐานการเล่นดีไหมก็ดีมาตรฐานเหมือนเดิมแหละ สูงกว่าเราอยู่นิดอยู่ระดับหนึ่งแหละแต่ว่าพูดถึงว่าการลงไปเล่นในสนาม เก้าสิบ นาทีจริงๆ เกมนี้มันก็เหมือนกับว่า <laughs> ลงไปเล่นนัดชิงอ่ะเหมือนกับพาเลสกับทางแมนซิตี้เมื่อคืนน่ะเพราะว่าไอ้ข้อเดิมพันที่ได้มันก็ค่อนข้างเยอะ อาร์เซนอลก็ยังลุ้นแบบว่าเอ้ยกลัวจะเสียอันดับสองกลัวจะอะไรพวกนี้เหมือนกันเพราะว่าในทางพรีเมียร์ตามคะแนนมันก็ยังไม่ได้ขาดชัวร์ๆไง ก็ต้องลงเล่นเต็มที่เหมือนกันแต่คืนนี้รู้สึกว่าทางดีแคนไลท์อะไรพวกนี้ก็จะลงสนามได้เหมือนเดิมนะแต่อาจจะขาดเมริโน่ที่ลงสนามไม่ได้ ก็น่าจะลงโดนกันสนุกครับ ไอสิ่งที่ขาดไปในสามเกมแรกที่อาร์เซนอลไม่มีเจอเราก็น่าจะเป็นขาดไอ้บูโยโกซาก้า มันขาดไปเกมนี้ก็จะเป็นการดวลกันระหว่าง วิงแบ็กซ้าย ผมไม่รู้ถ้าเล่นถ้าเราเล่นหลังสามนะแดนเบิร์นกับทางติโน่อาจจะต้องกบซาก้าได้เต็มๆก็คือแต่ว่าตอนนี้ผมว่าถ้าเป็นแดนเบิร์นไปอยู่เงี้ยเขาจะไม่ค่อยได้ อะไรนะ ไม่ค่อยได้ประมาหรือว่าแบบเกรงของแบบว่าผู้เล่นชื่อชั้นดีๆเท่าไหร่เพราะว่าแดนเบิร์นเนี่ยเขายกระดับชื่อชั้นตัวเองขึ้นเป็นแบบว่า อย่างน้อยๆก็เป็นติดทีมชาติอังกฤษมาแล้วเนี่ยการได้ไปฝึกซ้อมกับพวกทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันทำให้เขายกระดับตัวเองขึ้นมาได้ว่าเอ้ยเขาแบบเจอผู้เล่นแบบเนี้ย มันเป็นผู้เล่นระดับที่มาตรฐานที่เขาเคยเห็นมาแล้วในแคมป์ทีมชาติอังกฤษเงี้ยนึกภาพไหมถ้าแบบไม่เคยติดทีมชาติอังกฤษมาก่อนเงี้ยเวลาเจอพวกแบบซาก้าหรือเจอพวกอะไร ตัว top ๆของทีมชาติอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเกรงๆกันบ้างนะแต่ว่าผมตอนนี้ผมว่าทีมเรามันยกระดับขึ้นมาได้พอสมควรแล้ว มันขึ้นอยู่กับเกมคืนนี้ถามว่าตัดสินกันยังไง น่าจะเป็นที่เรื่องใจอ่ะใครทีมไหนอ่ะว่ามี passion การเล่นแล้วก็แบบว่า ไอ ความกระหายที่อยากจะชนะเกมนี้ใครมากกว่ากันผมว่าก็น่าจะเป็นแบบทีมที่แบบว่าจะได้เปรียบกลุ่มความได้เปรียบในเกมนี้นะเพราะว่าในเรื่องของ ความฟิตอะไร ความฟิตแท็กติก เทคนิคอะไรเงี้ยทุกเทคนิคอะไรแต่ละทีมสองเพราะว่าทั้งอาร์เซนอลทั้ง Newcastle ของเราอ่ะมันพิการทั้งคู่ ไม่ได้อยู่ในสภาพที่แบบว่าไอ้ดีที่สุดของทั้งสองทีมแล้วก็พูดถึงเรื่องสภาพความฟิตอะไรพวกนี้มันเราบู๊กันมาทั้งฤดูกาลแล้วนะนี่มันเหลืออีกสองมันจะจบฤดูกาลแล้ว ไอ้พวกสภาพความฟิตของนักเตะมันจะให้แบบว่าไอ้ฟิต fresh for จะวิ่งแบบสู้เต็มที่อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ได้ได้ขนาดนั้นน่ะ มันน่าจะเป็นตัดมันน่าจะเป็นเกมที่แบบว่าสูสีกันแล้วก็จะตัดสินกันที่เรื่องของความกระหายแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ เรียกว่าเป็นจังหวะพิเศษพิเศษที่จะเกิดขึ้นของเกมแล้วกันเป็นจังหวะแบบว่าคุณภาพแบบ ที่ ไม่ได้เป็นจังหวะปกติของการเล่นอ่ะจะเป็นจังหวะแบบโอ้โหยิงไกลสวยๆหรือการต่อบอลแบบเทพๆเข้าไปแบบว่าผมว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะที่แบบ สร้างจังหวะขึ้นมาเองอ่ะยิงแบบปั่นเข้ามุมหรือยิงคมๆอะไรพวกเนี้ยมันน่าจะเป็นจังหวะอย่างนั้นมากกว่าที่จะทำให้แบบว่า ตัดสินเกมนี้ก็คือจังหวะที่เรียกว่าเป็นจังหวะคุณภาพ จังหวะ critical อ่ะ <laughs> จังหวะคุณภาพแบบเพียวๆจริงๆอ่ะที่จะแบบว่าตัดสินเกมนี้ได้นะผมว่าสูสีนะแต่ว่าก็ไม่แน่หรอก <coughs> ฟุตบอลเก้าสิบนาทีเราบอกอะไรไม่ได้หรอกเราก็อาจจะเป็นอาร์เซนอลแบบชนะ Newcastle เราชนะก็ได้หรืออาจจะเสมอกันไปก็ได้สมมติว่าสุดท้ายผมว่าผลเสมอมันก็ไม่ได้เป็น เรื่องดีสำหรับทั้งสองทีมเท่าไหร่นะถ้าเสมอกันนี่อาร์เซนอลก็แทบจะการันตีได้ไป แชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วจบใน top five แน่นอนแต่ว่าจบใน top five มันอาจจะแบบ <laughs> ไม่ดีพอสำหรับพวกเขาไงเขาอาจจะอยากจบเป็นรองแชมป์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยส่วน Newcastle ของเราก็ยังลุ้น ไปจนถึงนัดสุดท้ายเช่นเดียวกับทางเชลซีกับทางวิลล่าเหมือนกันเพราะเชลซีกับวิลล่าเนี่ยก็ชนะทางท็อตแนมกับชนะทางแมนยูนะเข้ามาได้นะผมบอกว่าจริงๆนะไอ้สองทีมเนี้ย <coughs> ขอนอกเรื่องนิดนึงคือสองทีมเนี้ยไอ้ท็อตแนมกับแมนยูเนี่ยคือแม่งไม่เอาอะไรเลยจริงๆ คือแม่งเล่นในพรีเมียร์แม่งไม่เอาอะไรเลยจริงๆผมบอก ไอ้การจะเป็นแชมป์ฟุตบอลถ้วยสักรายการหนึ่งนี่นะผมว่า ไอ้เกม ก่อนหน้าที่จะเล่นชิงแชมป์เนี่ยมันสำคัญนะมันเป็นตัวเรียกโมเมนตัมของทีมให้กลับมาเป็นบวกอะไรพวกนี้ได้นะผมถาม Newcastle ของเราอะที่มันเป็นแชมป์ไอ้คาราบาวคัพได้เนี่ย <coughs> ผมว่าเกมก่อนหน้าเนี้ยที่เราชนะเวสต์แฮมได้หนึ่งประตูต่อศูนย์น่ะแม่งสำคัญ เกมนั้นมันพลิกโมเมนตัมของทีมที่แม่งเป็นลบมาตลอดมันให้กลับมาเป็นบวก แล้วก็แบบว่าสร้างแบบว่าเอ้ยบรรยากาศดีๆว่าสร้างความมั่นใจในทีมเงี้ยแล้วก็ไปเล่นนัดชิงชนะเลิศอ่ะมันถึงชนะได้ ถึงมีส่วนสำคัญอย่างวิดอย่างไอเนี้ยอย่างพาเลซเมื่อคืนเนี่ย ช่วงหลังๆอ่ะพาเลซมันฟอร์มดีมันอยู่ในโมเมนตัมที่ดีมันเป็นบวกไงมันบอกว่าชนะชนะมาตลอดชนะทีมใหญ่ๆชนะทีมแบบเสมอแบบผลงานดีมาตลอดอ่ะส่วนอีแมนซิตี้เนี่ย นัดล่าสุดมันอะไร มันไปเสมอกับทางเซาท์แฮมป์ตัน แบบเสมอแบบว่าเสมอเซาท์แฮมป์ตันแล้วแบบว่ามัน ผลงานไม่ดีไงแล้วพอมาเล่นนัดชิงชนะเลิศอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าแบบเหมือนกับโมเมนตัมมันไม่อยู่ในช่วงดีอะเมื่อวานเกมอะไรเข้าจังหวะอะไรได้อย่างมันถึงเข้าทางทาง คริสตัลพาเลซไงพออยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดีอะมักจะแบบว่าเรามักจะเป็นอะไรแบบ จังหวะในเกมมักจะเข้าทางแล้วมันถึงมีจังหวะเซฟจุดโทษได้จังหวะตบบอลนั่นก็ไม่ได้ใบแดงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันถึงมีจังหวะอย่างนี้ขึ้นมาไง ก็นั่นแหละแล้วแบบแบบทางท็อตแนมกับทางแมนยูไม่ไม่เอาหาอะไรเลยในลีกก็แบบว่าโยนทิ้งไปเลย แพ้แพ้อย่างเงี้ยแต่ว่า ผมบอกเลยนะถ้า อีท็อตแนมกับแมนยูนี่นะ มันไปเข้าชิงยูโรป้าลีกนี่นะไปเข้าชิงกับทีมอื่นนะ ผมว่าแพ้ แต่ ในเมื่อท็อตแนมกับแมนยูเข้าไปชิงกันเองเนี่ยคือข่วยกับแบบ ไม่เอาอะไรเลยเนี่ยมันเรียกว่าอยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ไม่เอาอะไรกันเลยทั้งคู่อะ เข้าไปชิงกันเองเนี่ยอย่างน้อยๆมันต้องมีทีมหนึ่งชนะไงที่ผมที่ผมแซวไปอ่ะผมบอกแล้วอาจจะแรงหน่อยนะแต่ว่าว่าแบบว่า ไอ้สองทีมเนี่ยเจอทีมไหนก็แพ้ ยกเว้นเจอกันเอง เจอกันเองไม่ต้องมีทีมหนึ่งชนะไงใช่ไหมก็แล้วแต่ดวงแล้วจับเหมือนก็จับกาชาแล้วกันนัดชิงชนะเลิศก็แบบว่าท็อตแนมกับแมนยูก็ไปชิงกันเองอ่ะมันต้องมีคนชนะทีมหนึ่งอ่ะรอดไปแล้วกันได้ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วก็แบบ แล้วก็ไปสร้างทีมใหม่ในฤดูกาลหน้าเอา ก็นั่นแหละส่วน Newcastle ของเราก็ต้องมาลุ้นกันถึงนัดสุดท้ายผมว่ายังไงอ่ะ ไอ้จันจะลุ้นอันดับไป แชมเปี้ยนลีกนะตั๋วนะ เผลอๆจะรวมถึงอาร์เซนอลด้วยนะอาร์เซนอลผมว่าไม่แน่หรอกอาร์เซนอลน่าจะไปก่อนน่าจะผ่านไปทีมนึงส่วนในที่เหลือเนี่ย แม่งลุ้นยันลุ้นยันนัดสุดท้ายจริงๆหรือถ้าเป็นแมนซิตี้เนี่ยอาจจะแบบว่านัดหน้าเจอกับบอร์นมัธเนี่ย ถ้าชนะได้ก็อาจจะไปก่อนแต่ถ้าชนะไม่ได้นี่ก็แบบโอ้โห นัดสุดท้ายนี่แบบว่าไปกันไฟลุกเลยครับผมแต่อย่างว่าแล้วเรามาลุ้นกันไปก่อนทีละเกมนะอย่าเพิ่งไปมองไกลเลยคืนนี้ครับอาร์เซนอล มาดูกันไปครับว่า Newcastle ของเราจะ สู้กับทางอาร์เซนอลได้ดีแค่ไหนเรื่องของแท็กติกเทคนิค physical ผมว่า ใกล้เคียงกันมากๆแล้วสองในในเกมคืนนี้นะเพราะว่ามันจะมันแต่ละคนก็แบบไม่ได้พร้อมกันแบบเต็มร้อยขนาดนั้นนะถ้าสมมติว่าเต็มร้อยกันจริงๆอ่ะผมว่าอาร์เซนอลอยู่เหนือกว่าเราแต่ว่าอยู่ในช่วงแบบเนี้ยผมว่าก็พอๆกันแหละ ขึ้นอยู่กับจังหวะของเกมแล้วก็จังหวะคุณภาพในเกมที่จะเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ความกระหายที่อยากจะชนะเกมนี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆในคืนนี้ใครมีโอกาสก็ไปดูกันได้ที่ The Trap อะไรของที่คุณวีนไปนะมีของจัดงาน The Stadium ใช่ไหมแล้วก็มีของที่อื่นๆนักแบบไปมัดมีตติ้งกันแต่ว่าผม น่าจะไปไม่ได้คืนนี้นะครับเพราะว่ามันเตะดึกกันมันเตะสี่ทุ่มครึ่งแล้วพรุ่งนี้เด็กๆก็เปิดเทอมกันแล้วด้วยต้องเคยต้องกลับมาดูที่บ้านกัน ก็นะนะแต่ก็มายืนมานั่งเชียร์พร้อมๆกันครับคืนนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมวันส่วนวันนี้ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวมาคุยกันหลังเกมดีกว่าว่าเอ้ยหลังเกมอาร์เซนอลเนี่ยออกมาแล้วรูปเกมออกมาเป็นยังไงเราเราต้องสถานการณ์ของทีมจะเป็นยังไงต่อจากนี้นะครับก็มาลุ้นกันไปครับคืนนี้สู้ๆกันครับทุกคนแต่วันนี้ผมขอตัวไปทำธุระก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหลังเกมกับทางอาร์เซนอลคืนนี้นะครับสวัสดีครับผม ก็ถ้าเป็นอะไรก็ฝาก <laughs> ลืมไปเลยก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสาลิการิมรั้วด้วยนะครับถ้ามีอะไรก็มาคุยกันที่ทาง Facebook หรือทาง YouTube ก็ได้พยายามผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะแต่ช่วงนี้อาจจะยุ่งๆนิดนึงเดี๋ยว นี่แหละรอ ให้มาจบฤดูกาลก่อนแล้วก็มาสรุปฤดูกาลนี้กันแล้วก็มามีโอ้โหมีคิวจะคุยกันเพียบเลยทั้งเรื่องสรุปฤดูกาลนี้ทั้งเรื่องของตลาดนักเตะแล้วก็นักเตะที่เราต้องการยังไงต้องเสริมยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาคุยกันหลังจากนี้ครับวันนี้ขอขอตัวก่อนสวัสดีครับ
ชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้สาลิการิมรั้วด้วยนะคะ